สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านมาดูทรายที่หาดบานชื่น โอ้โห อากาศดี อากาศดี คนเยอะ คนเยอะ โห ดูน้ำ ดูน้ำ คือน้ำใสมาก น้ำที่นี่ใสสุด น้ำที่นี่ใสสุดๆเลย โอ้โห first impression แรกคือเห็นน้ำใสมากเลย เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไป นี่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  นี่ดูน้ำ ดูน้ำซะก่อน ดูน้ำซะก่อน น้ำใสเอาเรื่อง น้ำใสเอาเรื่อง นี่เลย โอ้โห นี่ น้ำใสทรายขาว แล้วก็มีเรือใบ มีเรือใบครบนะครับ เดี๋ยวนะ นี่โหดูน้ำใสมาก น่าเล่น น้ำใสน่าเล่นมาก ไปต่อ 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 นี่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเยอะด้วยนะทำเล่นไป แล้วก็มีร้านค้าเพียบเลยนะครับ คือเรื่องอะทรายขาว ทรายดีเลยแหละ ทรายขาวดี ชายหาดบานชื่น นี่ มีเขาขายห่วงยาง มีแล่นเรือใบตรงนี้ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศชายหาดบานชื่นที่จังหวัดตราด นี่ที่เขาเล่นอยู่ นี่น้องเขาก็เดินตาม เดินตามทุกสิ่ง เดินตามทุกอย่าง <coughs> นะครับ ไปกันต่อเดินไปเรื่อยๆ เฮ้ยดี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  สวยงาม น้ำทะเลใสๆ มีเรือใบ เรือใบที่นี่ด้วยนะครับ สวยงาม สวยงามจะดูน้ำ เนี่ยน้ำมันใสดีจริงๆเนี่ย นี่ดูน้ำ น้ำใส น้ำใสเลย เห็นนะ นี่ โอ้โห เมื่อวานนี้บอกได้คำเดียวว่าฝนครึ้ม วันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดีสุดนะครับ โอ้ อากาศดี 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 แล้วทรายที่นี่เอาเรื่อง ขาว ขาวเลย คนก็เยอะ นักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ นักท่องเที่ยวเยอะ มากับครอบครัววันหยุด ก็เดินไปเรื่อย เดินชิมกันไปเรื่อย เอ้ย อากาศดี ไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่ได้ทาครีมด้วย ต้องบอกอย่างนี้ว่า อากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะดี แล้วฝั่งทิศตะวันตกกับมันอยู่ฝั่งหน้า ด้านหน้าผมฝั่งนี้ นี่นี่นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตก แล้วพระอาทิตย์ยามเย็นๆก็จะตกตรงนี้ ตรงนี้มองเห็นในนี่ด้วย มองเห็นเกาะกูดมองเห็นเกาะหมากชัดเจน ชดเชยแสงก่อน ชดเชยไปชดเชยมาแล้วชดเชยตัวเองละ มองเห็นเกาะกูดชัดเจน มองเห็นเกาะกูดชัดเจนเลยแล้ว ต้องบอกได้คำนี้ว่า มันน่าเที่ยวมาก น่ามาเที่ยวอยู่ใกล้ๆกับที่ดินไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เพิ่งครั้งมาครั้งแรก นะครับ แต่มาฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ พี่ๆเขานั่งชิลกันแล้ว เฮ้ยดี น้ำทะเลสวยน้ำทะเลใสเลย ใสกิ๊บเลยอ่ะ เหมือนอยู่บนเกาะเลยเราคิดดูดิสมมุติว่าเราข้ามไปเกาะกูดเกาะหมากอะไรอย่างนี้ มันจะใสขนาดไหนเราลงไปเล่นดูดิ ลงไปเล่นดูนี่พี่เขาเล่นกันอยู่นี่ ค่อนข้างที่จะดีเลย ไปทั้งโทรศัพท์ไปทั้งกล้องอ่ะ ชอบ นะครับนี่พี่เขาเล่นน้องเขาเล่นน้ำกันอยู่ แล้วก็จะมีเรือพายเรืออะไรต่างๆออกไปข้างนอก สวยงามสวยงามสวยงาม คลื่นไม่แรงด้วยคลื่นดีเลย คลื่นดีเลยนะครับ คลื่นดีเลย โอเค คลื่นโอเคเลยอ่ะ คลื่นโอเคเลยล้างเท้าสักหน่อยหนึ่ง ล้างเท้าสักหน่อยหนึ่งเฮ้ยคลื่นดีเลยอ่ะดูดิ ดูน้ำดิ เดี๋ยวอันนี้เป็นออเดิร์ฟอันนี้วันนี้เป็นออเดิร์ฟ วันนี้เป็นออเดิร์ฟ ยังไม่ไปอีก <laughs> คนเดียวนี่แหละ เฮ้ยดีเลย แล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะหมากนะเห็นมือนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเกาะกูดนี่ แต่เรื่องของเรื่องอ่ะคือแบบ อากาศดีแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเพียบเลย นี่เลยคุณก็จะได้สัมผัสกับ ชายหาดสวยๆไม่ต้องไปไกลแล้วไม่ต้องไปข้ามเกาะแล้ว เขามีที่นั่งพิง มีที่ เป็นไงบ้างครับสนุกไหม สนุกค่ะไปต่อน้องบอกสนุก แล้วก็มีเรือพายเรือคายักให้ดูด้วย พายเรือคายักให้ดู นะครับ เฮ้ยดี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  ดีเลยถ่ายรูปก่อนโป๊ะเข้าให้ พี่เขาก็ใช้เป็นรถขายของไป ทำอาชีพของพี่เขาไป นะครับ เฮ้ยคนเยอะคนเยอะคนเยอะ แล้วชิลด้วย ชิลเลย ชิลเลย เฮ้ บรรยากาศมีเรือใบด้วย เรือใบเป็นทีมนี่พี่ทีมเขา นะครับเฮ้ยดีดีดีเรือใบ ตราด52เรือใบ นะครับ เฮ้ยชอบเลยชอบเลย ชอบเลยจริงๆ อากาศดีไม่ร้อนมาก แต่ไม่เป็นมิตรกับการที่ไม่ทาครีมกันแดด นี่คนเยอะคนเพียบเลย นะครับวันหยุดเทศกาลแบบนี้มาได้ ไม่วันหยุดก็มาได้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบช่วงเมษา ช่วงเมษาก็สามารถมาได้ มาชิลๆมาสบายๆเห็นนะเฮ้ยดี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 เห็นนะมีพ่อลูกเล่นกันน่ารัก น่ารักเลยไปซูมเข้าไปดูใกล้ๆนี่ น่ารัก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 แล้วผมชอบเลยว่าเอ้ย น้ำใสมาก น้ำใสดีเลยอะแล้วจะขึ้นตรงไหนเนี่ย นี่ ดู เก็บ footage สวยๆให้ดู นี่พี่เขาพายเรือฟางคายักอยู่ เรือใสๆมองเห็นตัวปลาอยู่ เห็นปะ เห็นไกลๆปะ เห็นไกลๆสวยงามสวยงาม สวยงามมากนี่คือหาดบานชื่นจังหวัดตราดนะครับ สวยงามจริงๆเลยเชียว โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะสวยติดลำดับแต่ก่อนนะเขาบอกว่าติดลำดับต้นๆเลย ติดลำดับต้นๆเลยเรื่องทรายสีขาว แต่จริงจริงทรายสีขาวจริง นี่ถ้าเกิดว่า เขาแห้งนะขาวเลย แต่น้ำก็ใสมากน้ำใส นี่เลย ชอบมากเลยน้ำอะ น้ำใสๆมองอะไรเห็นตัวปลา record ไว้ปะเนี่ย record ไว้ทุกคนเห็นใช่ไหม นี่เห็นนะน้ำใสกิ๊บเลยโหเขาดูแลดีเขาดูแลดี เขาดูแลดีมาก นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องสวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องไป